นะการประชุมศบคที่เขามีการปรับ มาตรการรับมือโควิด -19 นี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับก็ที่มีการปรับก็เรื่องของสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเขาบอกว่ารอบนี้ นะปรับ ขออนุญาตได้นะเปิดได้นะแต่ก็อยู่ที่คณะกรรมการโรคติดต่อแต่ละจังหวัดกทมก็กรุงเทพพิจารณาเลยที่มีการผ่อนคลายนะครับก็คือเรื่องการบริโภค เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารนี่แหละนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นพื้นที่นำร่องแล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังสูงนะ ตอนนี้ในประเทศไทยก็มี3ส่วนพื้นที่นำร่อง เฝ้าระวังสูงและพื้นที่ควบคุม กรณีนี้คือใช้กับพื้นที่นำร่องและพื้นที่เฝ้าระวังสูง ทานได้ไม่เกิน5 ทุ่มแต่ที่สำคัญ ร้านที่จะจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยต้องมีชาพลัสเห็นไหมครับมีมาตรฐานเรื่องโควิด free setting แล้วตัวพนักงานเองก็ต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับมีไทย Stop โควิด2 plus อีกและที่สำคัญ ก็คือในกลุ่มของผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เนี่ยฮะต้องทำความเข้าใจกับกลุ่มนี้ให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือ เวลาที่มีผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ยมันจะมีคลัสเตอร์ต่างๆตามมาก็นี่แหละเพราะจะมีคนที่ไปสัมผัสเสี่ยงสูงใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อเนี่ย ถ้าเรานะครับบล็อกคนเหล่านี้ไม่ให้แพร่เชื้อได้เร็ว และคนเหล่านี้รู้ตัวเร็วกักตัวเร็วโอกาสที่จะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆก็จะน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหลังจากนี้ไปก็จะมีมาตรการกักตัว7วัน นี่เบื้องต้นเลย7วันก่อน ในการกักตัว7วันเนี่ยตรวจ Antigen Test Kit วันที่5หรือ6ครั้งแรกก่อน ตรวจก่อน รอบแรกเนี่ยถ้าพบเชื้อ 1330 เข้าสู่ Home Isolation เลยกักตัวเลยต่อ นะครับแต่ถ้าไม่พบเชื้อเขาบอกหลังจากนี้ให้สังเกตอาการอีก3วันรวมเป็น10วันก็ตรวจ Antigen Test Kit อีกรอบหนึ่งผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เงื่อนไขแรกคือเป็นกลุ่มที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยและไปใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ ในวันที่เริ่มป่วยหรือก่อนมีอาการ 2-3 วันหรืออยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อในระยะ2เมตรนานกว่า5นาที มันอยู่ในระยะที่เขาจะไอจะจามจะอะไรได้เกิน5นาที ตรงนี้ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องรู้นะว่าเวลาไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นจุดที่ผู้คนพลุกพล่าน ต้องไปเบียดเสียดคนอื่นในระยะใกล้กว่า2เมตรและต้องอยู่นานๆเกิน5นาทีเนี่ย ถ้าในจุดนั้นนะ มีคนติดเชื้อเราก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทันทีนะ หรืออยู่ในสถานที่ปิดกับผู้ป่วยนานเกิน30นาที นี่ก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทันที